เพื่อนวันนี้นัดตาตาทั้งหลายนะครับ จะไปหาหน่อไม้กันบนเขานะครับ จะได้หรือไม่ได้ยังไงครับ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับไปตามไปดู
โอ้
โอ้เคลียร์อะไรวะเนี่ยเอาอันนี้เคลียร์นะเอา อ่ะ
ของเสีย ของเสีย นั่นแน่นอนนั่นไง นอนไปไปเนาะ
เจอหน่อใหญ่แล้วครับ นี่หน่อใหญ่หน่อใหญ่ นี่สองหน่อ นี่ นี่ ครับนี่ หน่อมันก็จะมีประมาณนี้แหละครับ โอ้มันใช่มันแก่แบบมั้ง เพราะว่า
โอ้ไปได้กาดเนาะ
ก็ได้แล้วเอาไหมไหมไปไหม มัน ไม่ใช่เขา เนี่ยมันมีแต่หน่อเล็กๆเนี่ยมันยังเพิ่งพบว่าฝนมันแรง นี่ไงรอยเขาเพิ่ง
พอเอาหาทุกวันวันละสามรอบ
หัก รอยเขาเพิ่งหักไปเนี่ย เนี่ยเพิ่ง เนี่ยเนี่ยมาเอาอันหน่อนี่แล้ว นี่ ได้ไหมเนี่ย นี่ หรือว่าเล็ก
ไหน ได้ สองอันค่ะ โอ้ มันขึ้นมาถึงนู้นละ
อ๋อได้แล้วฝีมือฝีมือ
มือสมัครเล่น
มือสมัคร มือใหม่ครับมือใหม่ได้แล้ว เจอหน่อใหญ่แล้วครับนี่หน่อใหญ่หน่อใหญ่ นี่สองหน่อ นี่ นี่ ฝนตกแล้วครับ หลบฝนก่อนหลบฝนก่อน
มาหาหน่อไม้ไร่เขาเรียกหน่อไร่
หน่อ ไม้ไล่ใช่ไหม
นี่หน่อไร่
ไม่ใช่หน่อลวกใช่ไหม
หน่อหน่อไร่
อ๋อหน่อไม้ไล่ไม่ใช่หน่อลวก ฝนก็ตกหลบฝนก่อนครับ แม่กำลังมันเลยกำลัง เจอป่าใหญ่เลย ฝนก็ตก
ต้องกลับก่อนแล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยขึ้นมาใหม่ครับ ติดตาม อี พี สี่ นะครับ